ซาริเย่ร์อ้อน FIVB ขอเพียวบุ๋มบิ๋มอยู่ช่วยต่อ ทีมกำลังไปได้สวย เล่นรอบเพลย์ออฟก่อนส่งกลับไทย นายกสมพรยืนยันชัชชุอร อัจฉราพร สมทบวอลเลย์บอลหญิงไทยลุยซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม แน่นอนเคลียร์กับซาริเย่แล้ว ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความไม่แน่นอนของชัชชุอรและอัจฉราพร จะมาไทยหรือไปต่อ ผลงานของซาริเย่กำลังไปได้สวยเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย ไทยเองก็ต้องการตัวเนื่องจากเธอสองคนเป็นตัวหลักของทีม ส่วนลีกตุรกีเลื่อนไปเพราะเกิดแผ่นดินไหว ส่วนไทยจองตั๋วให้เธอสองคนกลับวันที่ หนึ่ง พฤษภา สุดท้ายซาริเย่หารือไปที่ FIVB ว่าสามารถยื้อพวกเธอได้นานแค่ไหน FIVB วินิจฉัยให้ซาริเย่สามารถใช้งานสองสาวได้ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเท่านั้น สรุปว่าชัชชุอรและอัจฉราพรเดินทางกลับไทยวันที่ หก พฤษภา และเดินทางไปที่กัมพูชาต่อวันที่ เจ็ด พฤษภา จบนะตัวเอง